ถ้าเกิดติดตามรายการ Shopping on TV โดยตลอดนะครับ 6 เดือนที่ผ่านมาจนถึงวันนี้นะฮะยกตัวอย่างผมเป็นต้นแบบนะครับน้องอ้อมเนี่ยค่อนข้างจะเปลี่ยนแปลงน้อยนิดหนึ่งครับเพราะว่าอยู่
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ในช่วงวัยรุ่นอยู่นะฮะสำหรับผมเนี่ยค่อนข้างจะสูงวัยนิดหนึ่งครับการเปลี่ยนแปลง
ใช่แล้วค่ะ
6 เดือนที่แล้วนะครับถ้าเกิดคุณเห็นภาพที่กำลังขึ้นหน้าจอตอนนี้นะฮะนั่นคือภาพเมื่อ 6 เดือนที่แล้วครับภาพณวันนี้ต่างกันเหตุผลเดียวครับเนื่องจากชุดโบท็อกองศาอีตัวนี้นี่เองน้องอ้อม
ใช่แล้วค่ะนี่คือความเปลี่ยนแปลงนะคะหลายๆคนค่ะจะต้องเสียเงินไปในการที่จะเข้าในเรื่องของการเข้าคอร์สหรือว่าตามคลินิกต่างๆค่ะคุณผู้ชมคำว่าเคมียังไงก็คือเคมีแต่วันนี้ค่ะเรามีสิ่งที่เป็นเรียกว่าทางเลือกเป็นเกี่ยวกับธรรมชาติ 100% เลย
ครับ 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 เราอยากให้ผู้ชมที่เป็นแฟนรายการของ Shopping on TV นะครับกลับเข้าสู่ธรรมชาติก็สรุปแล้วมี 3 ชุดด้วยกันชุดที่ 1 คือชุดทดลองใช้
ค่ะ ถูกต้อง
หลายๆคนสามารถซื้อได้ทดลองใช้คือปริมาณในการใช้ประมาณ
ใช่ค่ะ
1 เดือนนะอ้อมนะทดลองใช้คือ
ใช่
1 เดือนคุณจะเห็นชัดเจนเลยครับ
โบท็อกองศาอีชุดทดลองใช้ ประกอบด้วย day cream ขนาด 5 กรัม night cream ขนาด 5 กรัม เซรั่มมะรุม 100%โฟมไร้ฟองอีก 2 หลอดเล็ก จากราคา 1,500 บาท ลดเหลือ 1,000 บาท และแถมพิเศษโฟมไร้ฟองเพิ่มอีก 1 หลอดเล็ก
ชุดที่ 2 คือชุดรักษาฝ้า
ถูกต้องค่ะชุดรักษาฝ้า
สำหรับคนที่เป็นฝ้าเป็นกระโดยเฉพาะ
ใช่แล้ว
นะครับโดยเฉพาะฝ้าแดง
ค่ะ
รับรองภายใน7วันคุณเห็นความเปลี่ยนแปลงแต่ถ้าเกิดฝ้าเลือดต้องใช้เวลานิดหนึ่ง
ใช่
องศาอีชุดรักษาฝ้า กระจุดด่างดำ ใช้ได้ 5-6 เดือน ประกอบด้วยครีมรักษาฝ้า day cream ขนาด 30 กรัม เซรั่มมะรุม 100%โฟมไร้ฟองขนาดใหญ่ 1 หลอด จากราคา 2,500 บาท ลดเหลือ 1,900 บาท
ใช่ค่ะ
นะฮะและชุดใหญ่สุดคือชุดนี้ครับเป็นชุดโบท็อกใช้ 5-6 เดือนครับต่อ1ชุดต่อ1คน
ชุดโบท็อกครบเซตองศาอี ประกอบด้วย โฟมไร้ฟองขนาดใหญ่ day cream ขนาด 30 กรัม night cream ขนาด 30 กรัม เซรั่มสมุนไพรหน้าเด้ง เซรั่มสมุนไพรรอบดวงตา เซรั่ม 100%จากมะรุม 1 ชุดใช้ได้นานถึง 6 เดือน จากราคาปกติ 3,900 บาท ลดเหลือเพียง 3,350 บาทเท่านั้น
ใช่แล้วค่ะเห็นความแตกต่างแน่นอนค่ะว่าตั้งแต่ครั้งแรกที่สัมผัส
ครับ วันนี้อยากจะบอกนะครับว่าในส่วนของชุดโบท็อกองศา E ไม่จะเป็นชุดใหญ่ชุดทดลองใช้หรือว่าจะเป็นชุดรักษาฝ้าและกระนะครับเป็นสารสกัดโปรตีนใยไหมครับกรดอะมิโน18
ค่ะ
ชนิด
ค่ะ
เป็นธรรมชาติล้วนๆไม่มีน้ำหอมและก็ไม่มีสารอันตรายที่มีความอันตรายต่อผิวนะครับ Shopping on TV สินค้าคุณภาพจากธรรมชาติราคาคนไทยครับ
ค่ะ